น้องเขาเรียนเก่งเขาเรียนดีมากเลยค่ะ เช้าก็ตื่นไปโรงเรียนไม่ดื้อไม่ซนพออยู่ๆก็มาเป็น นี่ก็ลูก วันสุดท้ายที่เขาถ่ายรับปริญญาที่อนุบาลอนุบาลสามจะขึ้นปอแล้ว พอปิดเทอมก็นอนติดเตียงไปเลย เขาไม่มีตัวยารักษาเป็นหนึ่งในล้านเป็นหัดเยอรมันขึ้นสมอง ทางโรงพยาบาลเขาไม่มีตัวยาทุกวันนี้ทานแต่ยากันคลายกล้ามเนื้อกันเกร็งนะคะเหมือนรอให้น้องแบบสิ้นลมไปเองนะคะ
อะไรที่เป็นกำลังใจ
เขาว่าลูกเราเนาะเขาลูกเราเรา เรา ต้องดูแลเขาอะค่ะดูแลเขาให้ดีที่สุดเราเป็นแม่ เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด ถึงวินาทีสุดท้ายอะค่ะต้องดูแลเขาเขาเก่งเขาออกซิเจนเขาต่ำกลางคืนเนี่ยเขาเก่งหนักมากเลย
อืม
หายใจเร็ว
แล้วถ้ามีเครื่องนี้คือมันจะช่วยได้
ก็ช่วยได้ช่วยให้เขาแบบหายใจไม่เหนื่อย
อืม
เดือนหนึ่งก็ค่าแพมเพิร์สก็พันกว่าบาทแล้วก็ค่าข้าวอาหารเขาอีก
เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะครับดูแบบกำลังใจเต็มเนาะดูแลน้อง
ค่ะ ค่ะ